สวัสดีครับอยู่กับผม BOY ยอดศิลป์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันกล่องใหม่ <coughs> วันนี้จะรีวิวให้หมดเลย แล้วตัดเป็น EP EP แล้วกัน กล่องใหม่มีอะไร มีไอตัวนี้ครับ ไอตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรใช่ไหมครับ ข้างในก่อนมันจะมีสายชาร์จแบตกับ อันนี้คือสายชาร์จแบตมันนะ แล้วก็จะมีหัว คีบ ถามว่าเอามาใช้อะไรใช่ไหมพอกลางคืนมาที่นี่จะมืด พอที่นี่มืดปุ๊บที่บ้านสวนใช่ไหม ไฟก็จะไม่มี ตอนนี้มันยังสว่างเห็นไหมฮะ เนี่ย อันนี้ไม่มี มันมีตัวคีบ พอมีตัวคีบปุ๊บใช่ไหมครับ เห็นไหมอันนี้ <coughs> ที่รีวิวก่อนหน้านั้น เป็นขาตั้งกล้อง พอเอามาไลฟ์สดใช่ไหมครับ พอมาไลฟ์สดแล้วหน้ามืดแน่นอนก็คือไฟไม่พอแล้วไอ้ตัวเนี้ยมาคีบ ก็ทำให้สว่างก็คือให้เพื่อนๆเห็นหน้าผมได้ <coughs> แล้วผมสั่งมา4อัน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เพื่อแบตหมด ผมขอบอกเลยนะว่า แบตหมดไวมาก แบตหมดไว แต่ไม่เป็นไรมีที่ชาร์จ แบตหมดไวก็ เสียบสายชาร์จผมมีสายชาร์จยาวนะครับอันนี้สายชาร์จ สั้น พอสายชาร์จยาวใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> เดี๋ยวผมดึงสายชาร์จมาก่อน อันนี้สายชาร์จยาว1 เมตร ซึ่งผมซื้อมาต่างหากอีก พอชาร์จมาจะเป็นตัวสีแดง จะเห็นไหมนะ ตัวแดงๆประมาณนี้ คีบไปเลย แบ่งกันคีบดิลูก ประมาณนี้เลย สว่างเฉิดฉายเลยแหละ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาแค่28 บาท มันก็ราคาไม่แพงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า แบตหมดไว แบตหมดไวพอสมควร น้ำหนักเบา แต่ถ้าใส่สายชาร์จใช่ไหมครับ <coughs> ใส่สายชาร์จ และผมรีวิวหัวชาร์จ ไปก่อนหน้านั้น หัวชาร์จมี3อัน เราสามารถ เสียบได้2อันเลย 1 2 3เสียบได้2หัวเลย เพราะว่าสายชาร์จผมยาว1เมตร เราก็ลากไปเลยทีนี้ พอสมมุติเราอยากย้ายที่ใช่ไหมครับ ไอเนี้ยมันเบา เราก็ยกไปอย่างนี้แหละ ยกไปคุยไป ยกไปคุยไป พอถึงที่เราอยากจะตั้ง เราก็ตั้งลงเลย ตั้งลงเลยแล้ว มีแบตสำรอง มีแบตสำรองมัดช่วงเวลาประมาณนี้ แล้วก็ต่อหัวชาร์จขึ้นไป เท่านี้ คุณก็ได้ ไฟ ใช่ไหมครับ คุณไปกลางคืนได้ คุณก็ได้ไฟ คุณก็ได้ไลฟ์ แล้วก็คุณก็ มีแบตสำรอง เอาแบตสำรองมัดประมาณนี้ครับ เอาแบตสำรองมัดประมาณนี้ ใช้ตัวนี้มัด ใช้ตัวนี้มัดก็ได้ ไอเนี้ยตกตัวละ3 บาทที่ผมรีวิวไปแล้วก่อนหน้านั้น ไปลองไปตามดูตาม EP นะ ประมาณนี้แหละครับ มีเจ้าตัวนี้ก็เสียบสายชาร์จไฟที่บ้าน ส่วน power bank อะไรก็ใส่ไอ้พวกตัวนี้ไป เห็นไหมไฟประมาณนี้ ซึ่งมันจะทำให้หน้านวลขึ้นนะ เอาจริงๆ เอาจริงๆ <laughs> ไอ้น้องหน้านวล ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะ รีวิวอะไรใหม่ เดี๋ยวผม แกะกล่องก่อนนะ ตอนนี้รู้สึกว่ากล่องจะเริ่มเยอะแล้วล่ะ ดูสภาพ <laughs> สั่งไว้เยอะมาก เดี๋ยวรอดู EP หน้านะครับว่าจะรีวิวอะไร สวัสดีครับ